อกหักจนชินมันเจ็บจนไม่รู้สึกรักใครก็เหมือนเดิมสุดท้ายก็ต้องถูกลืมหัวใจมันด้านชาจากความเจ็บที่ซ้ำเติมอกหักจนชินจนลืมไปว่ารักคืออะไรเริ่มจากครั้งแรกที่โดนหักอก คิดว่าแค่ครั้งเดียวใจคงจะไม่ตก แต่แล้วมันก็ซ้ำเติมเข้ามาเรื่อยๆเจ็บจนใจมันชินมันโดนไฟวอดเรื้อรัง ทุกครั้งที่คิดว่ารักคือความหวัง แต่สุดท้ายมันกลับกลายเป็นความหลังคำสัญญาที่เคยฟังมันแค่ลมผ่านเจ็บจนไม่อยากจำว่ารักมันเคยหวาน อกหักจนชินมันเจ็บจนไม่รู้สึกรักใครก็เหมือนเดิมสุดท้ายก็ต้องถูกลืมหัวใจมันด้านชาจากความเจ็บที่ซ้ำเติมอกหักจนชินจนลืมไปว่ารักคืออะไรมองกระจกข้างหน้ามันดูเหนื่อยล้าเพราะหัวใจต้องซ่อมแซมตลอดเวลารักใครก็เหมือนเดิมไม่เคยพ้นวงจรจากหวานกลายเป็นขมจนไม่อยากจะทนอยากจะหยุดพักแต่ใจมันก็ยังสู้ยังคงมีความหวังแต่กลัวจะซ้ำอีกครั้งอกหักครั้งที่สิบใครมันจะทนไหวแต่ลึกๆในใจยังฝันถึงรักที่ยั่งยืนมันไม่ง่ายที่จะรักอีกครั้งแต่จะให้ปิดใจก็กลัวพลาดสิ่งสำคัญบางทีการเจ็บ มันอาจสอนให้แกร่งแต่ตอนนี้ขอพักหัวใจไว้ให้หายเจ็บก่อนอกหักจนชินมันเจ็บจนไม่รู้สึกรักใครก็เหมือนเดิมสุดท้ายก็ต้องถูกลืมหัวใจมันด้านชาจากความเจ็บที่ซ้ำเติมอกหักจนชินจนลืมไปว่ารักคืออะไรหักจนชิน นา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  โอ้โห อกหักจนชินใจมันก็ด้านชา แต่ยังคงรอใครสักคนที่เข้ามา คนที่จะรักจริงไม่ทิ้งให้เจ็บซ้ำหวังว่าวันนั้นจะมาถึงก่อนใจมันล้มลง นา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  โอ้โห นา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 โอ้โห อกหักจนชินใจมันก็ด้านชาแต่ยังคงรอใครสักคนที่เข้ามาคนที่จะรักจริงไม่ทิ้งให้เจ็บซ้ำหวังว่าวันนั้นจะมาถึงก่อนใจมันล้มลง นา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  โอ้โห นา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 โอ้ โห นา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  โอ้โห นานานา ว
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูหูฟัง Bass Pro Power กันนะครับ ผมใช้มาแล้วเกือบ สอง ปีนะครับ เบสแน่นเสียงดีคมชัดมาก ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยคำเตือนห้ามใส่เวลาอยู่กับเมียนะครับ เดี๋ยวโดนบ้องหูเอา ราคาหลักร้อยกดในตะกร้าได้เลย
But now I'm learning how to love me too.
สวัสดีครับ Dj TOMY นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Power Bank e-loop นะครับ Ozen อี ดับเบิลยู ห้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์สำหรับสายชาร์จนะครับ และ สิบห้า วัตต์สำหรับ MagSafe Charge มี Input Output Type C ให้ด้วย ผมใช้มา สอง ปียังชาร์จได้ประมาณ ห้า ครั้ง ต่อรอบ บอกเลยว่าทนมากกดในตะกร้าได้เลย ขอบคุณครับ